วันนี้นะคะเราจะมาทำกะเพราหมูสับ ขั้นแรกเราก็จะคั่วหมูกับน้ำมันก่อนนะคะ ให้น้ำมันหายไปก่อน พริก กระเทียมลงไปผัด ใส่เครื่องปรุงนะคะ ใส่น้ำตาลลงไป ซอสปรุงรส อันนี้ผัดให้เข้ากัน เราก็จะเติมน้ำซุปเข้าไป อันนี้เราใส่ทั้งหมูสับ เห็ดหูหนู แล้วก็กุ้ง กุ้งตัวใหญ่มาก ตักใส่จานเสิร์ฟร้อนๆนะคะ นี่เสร็จแล้วทุกคน น่ากินมาก กะเพราหมูสับ กะเพราหมูสับใส่กุ้งแล้วก็เห็ดหูหนูนะคะ